ครับคิดถึงบรรยากาศวันศุกร์สมัยก่อนนะ
อืมใช่ครับ
ที่แบบเรามานั่งรอดูซีรีส์พร้อมๆกันตอนนี้ก็เหมือนอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้มาดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มแฟนๆได้มากขึ้นครับ
ครับ
อือฮะ
จริงๆกังวลกังวลแบบเรื่องแบบรายลงรายได้ไหมเพราะพอมันเข้าช่วงโควิดเนาะมันก็จะแบบ
อืมโควิด
อืม
ว่าเออคนก็อาจจะกลัวออกกันออกมาดูลงลงภาพยนตร์
โอ้ทางเราไม่กังวลเลยครับ
ครับ <laughs>
เพราะว่า
เออ <laughs>
คนอาจจะไม่กังวล
ไม่อยากให้แฟนๆมีความสุขมากกว่าไม่ได้คาดถึงเรื่องรายได้มากขนาดนั้น
ใช่ จริงๆ
ไม่ได้คาดหวัง
แต่ว่าใช่อยากแต่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีความสุขไปพร้อมๆกันครับ
ใช่
อ๋อฮะ
ครับ
เออ
เออ
อย่างแฟนๆอย่างเงี้ยแหละคุณก็ยังเสียดายว่าแบบเออแบบคู่เราเนี่ยก็คือเจอโควิดกันมายาวเลยอย่างเงี้ยหนังนักแสดงในเรื่องก็เจอโควิดกันมายาวยังแบบ
ครับ
หา
มีโอกาสยากที่จะได้เจอแบบตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
มันใกล้หรือยังคะลูกทั้งในไทยและต่างประเทศแบบจะได้ไปเจอแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้ นั่นน่ะสิครับผมก็ยัง
ครับต้อง โอ้ต้องถามใครดีนะครับเนี่ย
<laughs> ถามใครดีล่ะ
ครับแต่จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกประเทศเลยครับแล้วก็จริงๆแฟนๆชาวไทยก็เราก็ยังมีโอกาสได้เจอน้อยเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็คิดถึงทุกคนครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ
อืม
ครับ
นอกจากหนังแล้วหลังจากนี้แบบแก๊งๆพวกเราเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบสานต่อเป็นภาคสามหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
โอ้โห ก็
เออ
เพราะเรายัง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 ไม่เลิกคู่กันอีก
ยัง
โอ้โห
เรายังอยู่ไม่ไปไหน
ครับผม
เออ
ยังอยู่ครับก็ติดตามดูแล้วกันครับ
ปีนี้ยังมีอีกไหมผลงานเพราะเรายังเรายังคู่กันเสมอ
ครับ
ยังมีไหมฮะ
ตอนนี้ก็เป็นทำงานคู่กันก่อนแล้วกัน
ครับ
เออมีหมอดูเอาเอาดวงเราสองคนไปผูกกันแล้วเขาเขาทายว่าเราสองคนเนี่ยจะมีดวงที่จะต้องอย่างเราต้องมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้
อ๋อเออผมว่า
อ่า
น่าจะเดากันไปเองนะครับ
อ่า แนวโน้มมันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเยอะมีบ้างไหม
เอ่อถ้าในถ้าในถ้าใน plan ตอนนี้จริงๆมันมันเอ่อก็มี
ถ้าในปีนี้
plan ที่มันชัดเจนแล้วครับผม
ครับ
ครับ
อืมแต่ไงก็
แต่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 ไม่ก่อน เอฟ โฟร์ เนาะคือ เอฟ โฟร์ ก็
ครับผม เอฟ โฟร์ เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันแล้วแน่นอนครับ
ใช่ครับ อืม
ผลงานก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้
ใช่ครับฝาก
ใช่ครับผม
เอออ่ะฝากถึง
ด้วยครับ
มีอะไรอยากเออบอกแฟนๆไหมคนที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
แฟน
อืม
อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ครับก็ฝากนี่แหละครับฝากหนังนี่แหละครับผม Together the Movie นะครับก็พรุ่งนี้ครับเข้าโรงอย่างเป็นทางการแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้คือ
ครับ ครับ ใช่
คุณจะเห็นสารวัตรไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่าเขาลงเอยกันแบบไหนแล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
อ่า ครับ
ๆอ่ะ
ใช่ครับ
พี่วีนฝากถึงแบบการแบบสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ให้ถูกต้องลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ด้วยนิดหนึ่งค่ะลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่าเอ่อสนสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับของแล้วก็เอ่อ
ครับ
อะไรวะ
โอเค
ฝากเลย
ครับก็สนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงเยอะๆนะครับดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์อย่าไปแอบดูใน Facebook อย่าไปแอบดูในตามลิงก์ต่างๆนะครับดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยจอใหญ่กว่าเสียงคมชัดกว่า
<laughs> โทษครับโทษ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  ครับผม อืม ครับผม ใช่แล้วก็ได้ ได้เพื่อนๆด้วยจริงๆครับ
ถูกต้อง
อะไร
ครับผม
อืม
พี่วินลองอีกทีหนึ่ง
อ่ะอีกสักรอบอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ
อีกสักรอบหนึ่งครับครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ดูถูกลิขสิทธิ์ไทยนะครับผมว่าดูในโรงนี่คือคุณได้ดูจอใหญ่ๆด้วยนะครับและยังได้เพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันได้ดูได้รับชมได้อรรถรสที่แตกต่างจากคุณดูคนเดียว
ครับ อ่าครับ
ใหญ่
ระบบ
ครับผม
กว่านี้ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
เสียงระบบเสียง
ระบบเสียงดีมากครับ
ครับ
ครับผม
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
ตูม
โอ้
ครับ
ไปเรื่อย
ไม่ใช่หนังแอคชั่นครับผมตัวนี้
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
อ๋อ Dolby Cinema ครับ ใช่ป่ะครับ
อ่ะฉายฉายลูก
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นิดเดียวเนาะ